สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงอีกแล้วจ้าในสะใภ้ตุรกี madam ตุรกี มาดามขี้กากดากจนมาจ้าทุกคนจ๋าวันนี้ก็จะมาพูดเหมือนเดิมเนาะเออ ใครที่แบบว่ายังไม่เบื่อยังไม่รำคาญหนูนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาจ้ามาฟังกันค่ะทุกคนจ๋าก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ทุกคน please ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด subscribe หนูด้วยนะอ่ามาจ้าพี่จ๋าวันนี้หนูจะมาขยี้เรื่องนี้ของให้ให้พี่ฟาให้พี่ฟาติมาเนาะ พี่ฟาติมาเนี่ย แกไม่ไม่อยู่ประเทศตุรกี อ่าเพิ่งมาอยู่เนาะเออเหมือนกับแกก็ยังยังไม่เข้าใจวัฒนธรรมประเทศตุรกีสักเท่าไหร่เออแกก็เลยเหมือนเออ สร้างคำถามขึ้นมาให้หนูอะไรประมาณนี้แกอยากรู้อะไรประมาณนี้เนาะเออคือแกเพิ่งมาแต่งงานที่ประเทศตุรกีใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแกผู้ชายของแกอะ ผู้ชายของแกเนี่ยก็มีลูกสาวเนาะอายุก็สามสิบหกปีเนาะอ่า แต่ว่าลูกสาวผู้ชายลูกลูกลูกสาวนางเนี่ยก็ไม่ยอมไปแต่งงานกับคนอื่นเนาะเออก็คือตามติดพ่อตลอดอะไรประมาณนี้ อ่า อันนี้หนูก็จะมาพูดก่อนนะว่า เรื่องวัฒนธรรมเนาะวัฒนธรรมในการจูบเนาะการเปิดประตูหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้อันนี้เอาเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อนเนาะ อยากจะบอกว่าพี่ฟาติมาอยากจะบอกว่า วัฒนธรรมของคนตุรกีการเปิดปิดเปิดประตู ปิดประตูรอลูกเป็นเรื่องที่ปกติเป็นเรื่องปกติเนาะอ่าเขาถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าลูกเขาจะมาณตอนนี้หรือว่าเอาไปทำงานอะไรแบบเนี้ยเขาจะต้องแบบ อ่า เปิดปิดประตูให้ลูกอะไรแบบเนี้ย หรือว่าแฟนหรือว่าใครก็แล้วแต่อะไรแบบเนี้ยเนาะมันเป็นวัฒนธรรมของเขาที่แบบว่าจะต้องรอต้อนรับหรือต้องอ่าตอนไปก็ต้องแบบ อ่าบอกลาหรืออะไรประมาณเนี้ย มันเป็นวัฒนธรรมของเขาเนาะแล้วการจูบเนี่ย อ่า ถ้าเกิดการจูบพ่อกับลูกเนี่ย เขาก็จะจูบเนาะอ่าจูบแก้มจูบอะไรแบบเนี้ย แต่จูบปากอะ่ะ หนูอาจจะยังไม่เคยเห็น หนูจะยังไม่เคยเห็นเนาะถ้าถ้าอายุมากแล้วนะ ถ้าอายุมากแล้วหนูจะไม่เคยเห็น อ่า ถ้าเป็นสาวแล้วอะไรแบบเนี้ย หนูจะไม่เคยเห็น แต่ถ้าเป็นหอมแก้มอะไรแบบเนี้ย จูบแก้มอะไรอย่างเงี้ยหนูเคยเห็นเนาะเออ ก็มันจะเป็นเรื่องของปกติเนาะเพราะว่าตาแก่เขาก็จูบลูกเขาแบบนี้เหมือนกัน อ่า จูบแก้มจูบอะไรแต่จะไม่จูบปากเนาะเออ แต่ถ้าที่เนี้ยนะ ถ้าไม่สนิทกัน ถ้าห่างกันต่อให้เป็นญาติแต่ว่าห่างกันอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่จูบเนาะวัฒนธรรมเขาคือจะเป็นแบบนี้ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าสนิทกันใกล้กันอะไรแบบเนี้ยเขาถึงจะจูบเนาะทุกคนจ้าอ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนาะเขาก็ทักทายกันด้วยการจับมืออะไรแบบนี้เนาะอืม ต่อไปแกบอกว่า อ่า ห้าม อ่า ห้ามนั่งใกล้ชิดกันต่อหน้าลูก เออ ห้ามนั่งใกล้ชิดกันต่อหน้าลูก แกพูดอย่างนี้เนาะอืม หนูนี่อยากจะพูดเลยนะว่า ถ้าผู้ชายสั่งเราว่าห้ามมานั่งใกล้กันต่อหน้าลูกเขา หนูอยากให้พี่คิดใหม่เลยนะ เออ หนูอยากให้พี่คิดใหม่เลยนะว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น ทำไมเขาต้องห้าม พี่ต้องสร้างคำถามขึ้นมาเลยว่าทำไมต้องห้าม ในเมื่อกูเนี่ย เออ ขออนุญาตพูดแบบบ้านๆแล้วเนาะ เออ ในเมื่อกูเนี่ย ในเมื่อฉันเนี่ย มาแต่งงานกับมึง มาแต่งงานกับมึงเป็นหยัง มึงจังบ่ให้กูนั่งใกล้มึง กูเป็นเมียมึงเด้ เออ เป็นหยังกูสินั่งใกล้มึงบ่ได้สินะ เออ นั่นก็คือลูกไง เออ ทำไมฉันจะนั่งใกล้ไม่ได้ เออ ทำไมต้องห้าม ถ้าเกิดในเมื่อคุณห้ามฉันไม่ให้นั่งใกล้กันอย่างเงี้ย ต่อหน้าลูกคุณเงี้ย ก็แสดงว่าคุณไม่ได้ให้เกียรติอะไรฉัน มึงก็ไม่ได้ให้เกียรติกูตัวสนะแม่นบ่ล่ะ เออ มันก็บ่แม่นเด้แบบนี้นั่น หนูก็บ่เคยพบเคยพ้อคือเดียวเด้ บ่ว่าผู้ใดก็แล้วแต่ ก็ต้องนั่งใกล้กันอยู่แล้ว ถ้าเป็นผัวเมียกันแม่นบ่ล่ะ ประเทศตุรกี ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเป็นผัวเมียกันนี่เขาเวลาเขาเดินเขายังเดินจับมือกันไปอย่างนี้เลยเด้อพี่ เออ เดินจับมือกันอย่างนี้เลยเด้ เขาจะไม่ยอมปล่อยมือเมียเขาเด้ เดินก็ต้องรอเมีย เออ หรือไม่ก็ให้เมียเดินนำหน้าก่อน เออ จะเป็นประมาณนั้นเลย อ่า แต่ถ้าไม่ให้มานั่งใกล้อย่างเงี้ย เออ โอ๊ย หนูก็อยากตีนถีบอยู่แล้วใส่มันเวลาพี่น้อง เออ มันอยากเป็นแบบนั้นผู้เด้เออ เพราะว่าที่เนี่ยเขาแบบว่า อยากเสนอนะ อยาก อยากให้เสนอ อยากเสนอหน้านะ เออ ประมาณเนี้ย อ่า แต่ถ้าเกิดในกรณีอย่างเงี้ย เขาต้องมีอะไรมากกว่านั้นที่เราไม่รู้ เขาหรือว่าลูกเขาอาจจะพูดอะไรกับพ่อเขาแบบนั้น หมายหมายถึงว่า คุณอย่ามานั่งใกล้กัน ฉันหึงหวงหรือว่าอะไรแบบนี้ เออ ให้ ให้ฉันเห็นได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ อ่า เพราะพี่บอกว่านางมีอาการหึงหวงใช่ไหม เออ ถ้านางมีอาการหึงหวงเนี่ยก็ต้องน่าคิดเลยเด้ เออ เป็นอย่างคือหึง หนึ่ง หึงแทนพ่อแม่ หึงแทนแม่บ่ เออ สอง บ่หึงเจ้าของหึงเองสินะ สาม ย่านแบบว่าอั่นเจ้ามาแย่งความรักไปจากเขาบ่หรือจังใดสินะ เออ มันก็มีอะไรให้คิดหลายๆอย่างเด้พี่แม่นบ่ เออ ว่า หึงแบบใดสินะ เออ มันก็มาหึงอย่างคักแท้ เออ แล้วจะมาบอกว่าอย่ามานั่งใกล้ฉัน ลูกฉันมีหน้าที่การงานที่ดี ผู้ขี่นี่ได้เอื้อย เออ ผู้ขี่ได้เอื้อย ถ้าจะมาพูดแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้เด้ เออ หนูก็ไม่สนับสนุนเด้พี่ ถ้าเกิดเจอผัวแบบเนี้ย เออ ทำไมต้องห้ามอ่ะ ในเมื่อฉันแต่งงานกับคุณแล้ว ทำไมต้องห้าม ไม่ให้มานั่งใกล้ใกล้กันนะ ในเมื่อเราเป็นผัวเมียกัน เออ แม่นบอในเมื่อจะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ เออ ทำไมต้องห้าม เออ ทำไมต้องห้าม ต่อให้มีหน้าที่การงานสูงแค่ไหน มันก็ไม่เกี่ยวเด้ เออ แม่นบอถ้าเกิดผู้ชายก็แสดงผู้ชายบ่ให้เกียรติเจ้า ผู้ชายบ่ให้เกียรติเจ้า ผู้ชายต้องให้เกียรติเจ้าได้เอื้อย ถ้ามาแต่งงานแบบนี้แล้วอ่ะ เออ ถ้าถ้าฉะนั้นก็บ่สมควรที่จะอยู่ อ่าบ่สมควรอยู่เนาะแต่แต่ก็สิมีแต่อีกได้บ่นี่แต่ถ้าเกิดเขาให้เงินเจ้าใช้หมายถึง อันนี้หนูหมายถึงนะในในกรณีแบบว่า ถ้าใครเห็นแก่เงินคือหนูเนี่ย <laughs> อ่า เขาให้เงินพี่ใช้ เขาปรนเปรอเงินพี่ แล้วส่งเงินให้ผัวเอ่อส่งเงินให้ที่บ้านใช้หรืออะไรแบบเนี้ย แล้วพี่ต้องอดทนยอมหรืออะไรแบบเนี้ย พี่จะไม่มีความสุขเด้แม่นบ่อืม แต่ถ้าพี่แม่นแม่นมันไม่ได้เปย์อะไรหนูเลยหรืออะไรเจ้าเลยอะไรแบบเนี้ยอย่าอยู่ เขาบ่ให้เกียรติเจ้า เจ้าเองก็บ่มีความสุขในการที่จะอยู่แบบนั้น อืม อย่าอยู่เอื้อยอยู่หาสแตงอย่างมันบ่เอื้อยเออ เออ อันนี้หนูว่าแบบบ้านๆเฮาเลยเด้อเว้าแบบ อ่า หนูกับน้องเจ้าผู้หนึ่งคิดไปซะแบบนั้นเด้ออยู่หาสแตงหยังมันบ่เอื้อยเออ อยู่ก็บ่มีความสุขแหมเออ แต่ถ้ากลัวเสียหน้า เออ ที่กลัวเสียหน้าว่ามาแต่งกับผัวเมืองนอกเมืองนา แล้วกลัวคนไทยนินทา กลัวญาติพี่น้องนินทา ก็ทนอยู่เอาจ้ะ แต่มันจะทนอยู่ได้นานสักแค่ไหน พี่จะอดทนได้นานสักแค่ไหนแม่นบ่เออ สิมาเป็นคนดอกคนดังในจังหวัดเนอะสร้างแม่นตัวคนดอกคนดังเขาก็บ่ได้มาอีหยังได้คนตุรกีอะเออ เขาบ่ได้มาอีหยังมากมายเด้เออ ก็สร้างถ้าเกิดว่าเขาบ่ให้เกียรติเจ้าน่ะ ต่อให้เป็นคนดอกคนดังเนี่ยแหละเขายิ่งต้องให้เกียรติ เพราะว่าคุณคือเมียของเขา คุณคือภรรยาของเขา เออ นะจ๊ะ อ่า แกก็บอกว่าจูบกับมันเอ่อจูบมันไม่เหมือนกันเนาะ แกก็พูดอย่างนี้เนาะ เออ แกบอกเราเปิดประตูให้ลูกสาวทุกคืนอะไรประมาณนี้ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติเนาะพี่ มันเป็นเรื่องปกติ คือมันเป็นวัฒนธรรมของเขา อ่า คนที่เนี้ยเขาจะเป็นแบบนี้ มันเป็นคือวัฒนธรรมของเขาในการจูบเนาะ เออ แต่ว่าถ้าจูบปากเนี่ยคือพี่ต้องคิดใหม่ อ่า มันบ่แม่นแล้วเนาะจ้ะ เออ แกบอกว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดความรุนแรงมาตลอดเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่อยากให้พี่คิดใหม่เนาะ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีอะไรต้องห่วงหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้ปรนเปรอเงินพี่อะไรแบบเนี้ย yes you เออ yes you แกบอกว่าบอกตรงๆอึดอัดมาก ถ้าอึดอัดไม่ต้องอยู่เอื้อย พี่จะทนอยู่ทำไม ให้ตัวเองทุกอกทุกใจแม่นบอเออบ่ต้องอยู่ ก่อนออกจากบ้านต้องส่งกันที่ประตูน่ะมันเป็นเรื่องปกติเนาะเออถ้าแต่ว่าต้องหอมแบบล่ำลาอะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าจูบปากนะคือไม่ปกติแล้วเนาะพี่ เออ นะจ๊ะญาติพี่น้องญาติพี่น้องเขาก็มองออกแต่มองออกแต่ทำอะไรไม่ได้ มันเห็นอย่างบ่ได้อยู่แล้วจ้ะพี่ เพราะว่า อ่า บางคนน่ะ อันนี้หนูพูดในกรณีบางคนบางจำพวกเท่านั้นนะ พูดในกรณีบางคนบางจำพวกนะ คนตุรกีบางจำพวกก็ยังมีเอากันอยู่ ญาติพี่น้องเอากันอยู่ยังคงมีอยู่ บางคนบางกลุ่มนะ อ่า ยังมีเอากันอยู่ในญาติพี่น้องเครือญาติพี่น้องเขายังมีเอากันอยู่เนาะบางคนก็ไม่มี เออ บางคนลุงเอาหลานนะเอาหลานก็ยังคงมีอยู่เนาะยังมีให้เห็นอยู่ในประเทศตุรกี ยังคงเห็นอยู่และยังเห็นอยู่นะตอนนี้ยังหนูก็ยังเห็นอยู่เนาะเออ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเป็นไปได้ เออ ไม่น่าเชื่อ มันก็คงเหมือนเมืองไทยเนาะพี่น้องเออ มีนะจ๊ะญาติพี่น้องเขาก็คงทำอะไรไม่ได้อย่างอย่างอย่างว่าอะไรพี่มันทำอะไรไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นแล้ว คือพี่หนึ่งถ้ามันอึดอัดบ่ต้องอยู่ยาโลด เออ เออ นะจ๊ะสองเขาไม่ให้เกียรติพี่ เขาไม่ให้เกียรติพี่ ถ้าเขาทำแบบนี้คือเขาไม่ให้เกียรติพี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ให้นั่งใกล้กันต่อหน้าลูก นั่นก็คือว่าเขาเลือกลูกเขา เขาเลือกครอบครัวเขาไม่ได้เลือกพี่ อ่า แม่นบ่ล่ะ เขาก็ไม่ได้เลือกพี่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าสุอยู่ อืมบ่ต้องย่านเอาดอกว่าอายคนบ่ซันก็หาลู่ทาง หาลู่ทางไปทำงานหรือหาผัวใหม่ อืม อย่างน้อยๆก็ได้มาเหยียบถึงตุรกีแล้ว หาผัวใหม่ เลิกซะ เออ เลิกซะ เดี๋ยวนี้เขาก็มีเอเจนซี่ที่รับทำอ่าในการฟ้องหย่าในการเลิกเนาะพี่ พี่ไม่ต้องทนอยู่ ถ้าอยู่แล้วมันอึดอัดอยู่แล้วมันทรมานหัวอกหัวใจ เออ อยู่แล้วมันเสียสุขภาพจิตอยู่แล้วแบบ เราจะเป็นบ้าอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องอยู่ เพราะว่าบางคนก็ยอมรับ แต่วัฒนธรรมวัฒนธรรมในการล่ำลาในการจูบอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่อึดอัดเหมือนกันเพราะเรารับไม่ได้เนาะอืม เพราะฉะนั้นแล้วสาวไทยหลาย ๆ คนก็ที่จะมาแต่งงานกับคนตุรกีต้องรับประเพณีต้องรับพฤติกรรมนี้ให้ให้ได้เนาะบางคนนะเขาก็แค่จูบแบบล่ำลากันปกติอะไรแบบนี้เออนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พี่ฟาติมาอย่างที่หนูบอกเลยเนาะอ่าหนูก็ให้คำแนะนำพี่ได้แค่นี้เนาะพี่เนาะคือหนึ่งอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ออกไปซะสองหาลู่ทางใหม่ หรือฟ้องหย่าเสร็จแล้วก็หาผัวใหม่ค่ะแม่ขาเออ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ให้เราทำได้เนาะพี่ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่คิดมาก พี่ยิ่งจะปวดหัวทรมานหัวอกหัวใจ เพราะฉะนั้นแล้วนะพี่จ๋านั่นแหละ เขาไม่ให้เกียรติพี่ ต่อให้เขาเป็นคนดอกคนดังแค่ไหนก็ตาม เพราะที่นี่ตุรกี ที่นี่ตุรกีจ้ะเออ คือคุณแต่งแต่งเข้ามาแล้ว เขาก็ต้องให้เกียรติคุณ เออ เพราะว่าคนตุรกีเขาก็จะยกย่องสรรเสริญเมียเขาอยู่แล้วเนาะอ่าเนาะพี่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วพี่อย่าอยู่ก็เลยค่ะอย่าสุอยู่เนาะเออ เอ้าบ้านฉันมีแมงวันเสย อืมตอมหัว <laughs> นะนะคะ พี่เอาอย่างที่หนูบอกเลย เพราะว่าพี่อยู่พี่ก็ทุกข์อกทุกข์ใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าสาวไทย เดี๋ยวหนูขอพูดก่อน สาวไทยที่อายุห้าสิบขึ้นเนี่ย เออ อย่าพยายามเป็นคนที่น้ำเต็มแก้ว อย่าพยายามอวดนะจ๊ะ ในกรณีที่แบบว่าอยากรู้อยากถามอะไรหนูอ่ะ เออ หนูเองก็ไม่ใช่ Google เนาะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ทุกคนจ๋า สาวไทยบางคนนะ ถ้าอยากรู้ ก็คือถามเจาะจงเนื้อเนื้อ เออ อย่าสุมาอวดกับหนู เออ เพราะว่าหนูได้ฟังแล้วหนูคืน คือถ้าหนูรู้แล้วว่า เออ มันอาจจะไม่เป็นจริงอย่างที่ อ่า ที่พี่พูดมา แล้วพี่อวดกับหนูอย่างเงี้ย หนูคล้องคืน เออ <laughs> อย่าพยายามอวดหนูให้พี่ถาม ที่เนื้อเนื้อกับหนูเลย อย่าเอาน้ำมา หนูพร้อมที่จะตอบคำถามพี่เนาะ เออ ใครอยากให้หนูทำคลิปแบบไหนบอกหนูได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า อ่า วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่มาดูมา support เนาะ อ่า และอีกอย่างนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูด้วย หนูไม่ใช่ Google นะ แต่หนูก็จะหาคำตอบให้ทุกคน แต่ขอเป็นเนื้อเนื้อเนาะ อย่าเอาน้ำมา เออ นะคะ พี่ๆจ๋า แล้วมาคุยกับหนูก็ไม่ต้องมาอวดหนูนะจ๊ะ เอาที่เป็นประเด็นสำคัญ อย่ามาอวดหนู เพราะว่าถ้าหนูได้ฟังแล้วหนูของขึ้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า วันนี้หนูขอบคุณทุกคนมาก อ่า ที่เข้ามาดูมาติดตามนะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายจ้า